มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข้มข่าวใหญ่ วันนี้อยู่กับดิฉันปรารถนาพรหมพิทักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่าผบตรคนที่สิบสี่น่าจะมีชื่อว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะ แน่นอนล่ะค่ะว่าตอนนี้เนี่ยรายชื่อค่อนข้างที่จะชัดเจน เหลือแค่ขั้นตอนการทำเอกสารทางธุรการ แล้วก็เสนอรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ดิฉันต้องบอกว่าดิฉันเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ไปเกาะติดวงประชุมวันนี้มาด้วย อยากจะเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังเหตุการณ์น่าสนใจในวันนี้ให้ฟังมีหลายอย่างมาก ที่หลายคนบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่ที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รวมถึงประเด็นที่หลายคนติดใจว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นี่นะคะ ความอาวุโสของท่านเนี่ยดูเหมือนว่าจะอาวุโสน้อยที่สุดในบรรดาแคนดิเดตทั้งสี่คน เรื่องนี้ถูกพูดคุยหรือว่าถกเถียงกันในวงประชุมด้วยหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบค่ะเอาไปไล่ดูกันก่อนนะคะคุณผู้ชม เล่าให้ฟังแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การประชุมกตร.ในการพิจารณาเห็นชอบรายชื่อผบตร.ในวันนี้เนี่ยนะคะ จริงๆต้องเริ่มขึ้นในเวลาบ่ายโมงครึ่ง แต่คุณผู้ชมกว่าจะได้เริ่มประชุมกันจริงๆ เริ่มขึ้นเกือบบ่ายสามครึ่ง แล้วถามว่าระยะเวลาสองชั่วโมงเนี่ยราวๆสักสองชั่วโมงตรงนี้ไปไหน ดิฉันได้รับรายงานว่า มีการไปพูดคุยหารือกันนอกรอบก่อนที่จะมีการประชุมกันจริงๆเกิดขึ้นในช่วงบ่ายสามครึ่งเนี่ยนะคะ มีการ เรียกคุยระหว่างท่านนายกกับกรรมการคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประมาณสักหกท่านเนี่ยนะคะมีการไปพูดคุยกันก่อนที่จะมาประชุมกันจริงๆ แล้วพอประชุมกันจริงๆเนี่ยนะคะใช้เวลาถกกันอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆกว่าที่จะได้ชื่อของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรคนที่สิบสี่คุณผู้ชม เอาเป็นอย่างนี้ละกัน หลังจากที่ได้รายชื่อมาแล้วผู้สื่อข่าวที่รออยู่ด้านใต้อาคารนี่นะก็รออยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินลงมา แล้วเดี๋ยวท่านน่าจะให้สัมภาษณ์ แต่ปรากฏว่าพอท่านลงมาถึงปุ๊บ มีการทำความเคารพต่างๆนานาเสร็จไหมคะ ท่านเดินไปเลยค่ะ เดินผ่านหน้าผู้สื่อข่าวไปเลย มีการโบกมือว่าเดี๋ยวมอบหมายให้ท่านโฆษกเป็นผู้แถลงข่าวแทนโดยที่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างไรเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยคำถามที่สื่อมวลชนต้องการได้รับเนี่ยก็คือ ท่านใช้เหตุผลอะไรในการเลือกผบตรคนนี้ชื่อนี้อยากจะฟังเหตุผลจากปากท่าน แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นท่านโฆษกนะคะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงข่าว คุณผู้ชมน่าสนใจมาก จังหวะที่ท่านออกมาแถลงข่าวไม่มีการเอ่ยชื่อคนที่ได้รับคัดเลือกเป็นผบตรเลยนะคะว่าเป็นใคร จังหวะนี้คุณผู้ชม ดิฉันอยู่ในวงแถลงข่าว ดิฉันพยายามจะโยนคำถามกับท่านไปนะคะ บอกว่า ท่านนายกได้ให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเลือกผบตรชื่อนี้คนนี้ ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าท่านให้คำตอบว่าเป็นเรื่องในที่ประชุมไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะอ่ะเราไปฟังเสียงค่ะ
จริงๆท่านนายกในในเรื่องของกฎหมายเนี่ย ท่านนายกเป็นผู้เสนอชื่อนะครับก็ท่านก็คงพิจารณาในเรื่องของทุกๆอย่างเรียบร้อยนะครับที่เข้ากับทางหลักข้อกฎหมายเพราะจุดนี้ก็ถือว่าที่ประชุมก็เมื่อรับรับทราบก็มีการพิจารณานะครับ ทุกอย่างก็มีหลักการและเหตุผลที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายทุกประการนะครับ ก็ ตรงนี้มันจะอยู่ในที่ประชุมนะครับผมขอยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับไม่ทราบมีคำถามอื่นไหมครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ดิฉันพยายามจะตื้ออยู่สักประมาณ สองถึงสาม คำถามเนี่ยนะคะบอกว่าเปิดเผยหน่อยได้ไหมท่านนายกว่ายังไงบ้างทำไมเหตุผลอะไรถึงต้องเลือกผบตรคนนี้ชื่อนี้นะคะแต่ก็เนี่ยแหละค่ะไม่ได้รับคำตอบไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรานำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถค่ะเป็นอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามคุณผู้ชมดิฉันก็นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับท่านมองว่าแปลกไหมปรากฏว่าท่านมองว่าแปลกเหมือนกันนะคะคือในมุมมองของท่านเนี่ยนะคะท่านมองว่าถ้าหากว่าวันนี้ท่านนายกหรือว่าโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเปิดเผยเหตุผลในการเลือกผบตร ประชาชนที่เขาให้ความสนใจใคร่รู้ในเรื่องนี้เขาก็จะได้คลายความกังวลคลายความเคลือบแคลงสงสัยไงว่าการเลือกสรรในวันนี้เนี่ยนะคะ มันเลือกมาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมท่านก็แนะนำแบบนี้นะคะว่าหลังจากนี้ คือถ้าจะพิสูจน์กันว่ามันมีตั๋วใบสั่งมาจากใครตั๋วใบสั่งมาจากการเมืองไหมมีการเมืองมาแทรกแซงการตำรวจหรือเปล่าท่านบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปเช็คเรื่องของบันทึกการประชุมกตรในวันนี้นะบอกว่า สัดส่วนของเนื้อหาในการพูดคุยในการถกเถียงการเรื่องของคุณสมบัติผบตรเนี่ยสัดส่วนมันมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่มากมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะมีการเมืองแทรกแซงลองไปฟังเสียงค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องไปดู เขาเรียกบันทึกประชุม
ค่ะ
บันทึกประชุมเนี่ยเป็นสาระสำคัญ มินิทที่ปรากฏอยู่ในบันทึกประชุม ซึ่งเขาจะยกวาระเนี่ยคือน่าจะเป็นวาระหกสิบห้าขึ้นมาแซงวาระหนึ่งถึงถึงหกสิบกว่า
อืม
เพื่อมาพิจารณาก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ว่าพิจารณาแล้วเนี่ย ในการพิจารณานั้นมีเนื้อหาของ การแต่งตั้งโยกย้าย คราวนี้อย่างไร เพราะตรงนี้คือเนื้อหาตรงนี้ ถ้าสั้นๆช็อตๆบอกว่าเอาเสนอหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วโหวต
อืม
ไม่มีเนื้อหาไส้เลยว่ามีการอภิปรายไม่มีการเขียนคุณงามความดีไม่มีการเขียน
หรือว่าข้อถกเถียงที่แต่ละคนจะต้องออกมาอภิปรายกันถ้ามันไม่มีข้อมูลตรงนี้
อ่า อ่า เนี่ยก็คือปัญหา
แสดงว่าการเมืองแทรกแซงแน่นอน
อ่าใช่
นี่คุณผู้ชมนี่คือคำตอบของท่านนะคะท่านบอกว่าเนี่ยไปเช็คดูซิว่าการอภิปรายวันนี้มันมีการถกเถียงกันเยอะหรือเปล่าถ้าไม่เยอะเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะว่าอาจจะมีการเมืองแทรกแซงไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าวันนี้ท่านโฆษกจะไม่ได้พูดถึงในวงประชุมกตรสักเท่าไหร่แต่เราได้รับการยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่ามติที่ประชุมกตรในการเลือกผบตรท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลเนี่ยนะคะผลมติมันออกมาเป็นแบบนี้ค่ะออกมาเป็นเก้าต่อหนึ่งต่อหนึ่งคือเห็นชอบเก้าเสียงไม่เห็นชอบหนึ่งเสียงและงดออกเสียงอีกหนึ่งเสียงคุณผู้ชมในจำนวนนี้เนี่ยนะคะขาดไปหนึ่งเสียงนั่นก็คือเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่าท่านเป็นผู้เสนอชื่อท่านก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะในการที่จะออกเสียงในครั้งนี้ก็เลยออกมาเนี่ยนะคะเก้าต่อหนึ่งต่อหนึ่งทีนี้น่าสนใจก็คือใครล่ะเป็นเสียงหนึ่งเดียวที่ไม่เห็นชอบก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงข้างน้อยนั่นแหละ ดิฉันได้รับการยืนยันล่าสุดจริงๆนะคะ คนที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ค่ะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คือถ้าเท้าความไปย้อนหลังเนี่ยนะคะท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เกือบจะได้นั่งเก้าอี้ผบตรถึงสองสมัยนะคะตอนนั้นเนี่ยใครๆก็บอกว่าท่านเป็นตัวเต็งแต่กลับถูกปาดหน้าเค้กไปทั้งนั้นที่ท่านเนี่ยนะคะมีความอาวุโสสูงสุดแล้วก็เป็นตัวเต็งหลายคนเนี่ยคิดว่าท่านจะได้แต่ก็ชวดไปสองสมัยวันนี้ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองดิฉันเพิ่งจะยกหูโทรศัพท์หาท่านพลตำรวจเอกเอกไปเนี่ยนะคะบอกว่า คือท่านก็ยืนยันว่าท่านเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยที่ออกเสียงหนึ่งเสียงเนี่ยจริงๆแต่ท่านก็ยืนยันนะคะว่าบรรยากาศในการประชุมพูดคุยวันนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่ได้ถกเถียงกันดุเดือดอะไรมากมายนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะดิฉันก็มีการสอบถามไปว่าเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของความอาวุโส คือหลายๆคนเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านต่อศักดิ์เนี่ยนะคะท่านมีความอาวุโสน้อยที่สุดในบรรดาแคนดิเดตทั้งสี่คนเรื่องนี้ถูกหยิบไปคุยกันในวงประชุมกตรด้วยไหมท่านบอกว่าท่านนี่แหละเป็นคนถามเรื่องนี้กับท่านนายกเองลองไปฟังเสียงค่ะ มีการพูดถึงเรื่องของความอาวุโสของท่านต่อศักดิ์ไหมคะ
เรื่องนี้ได้มีการแถลงกันนะฮะท่านท่านนายกก็แถลงผมก็ได้สอบถามนะครับ
ค่ะ
ในช่วงในส่วนที่ผมอภิปรายผมก็ถามว่าท่านท่านเสนอเนี่ยในเรื่องในเรื่องอาวุโสเนี่ย ท่านมีความคิดความเห็นอย่างไรนะครับซึ่งท่านอธิบาย
ค่ะ
ให้ฟังอย่างชัดเจนครับ ผมก็ถามไปตามหลักเกณฑ์นะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์มันบอกว่าการที่ท่านคัดเลือกเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงอาวุโสความรู้ความสามารถ
อืม
และประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรือป้องกันปราบปรามผมก็ถามในภาพรวมนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านก็ถามถามตามกรอบของกฎหมายเนี่ยแหละเพราะว่ากรอบกฎหมายเนี่ยให้พิจารณาเรื่องของความอาวุโสแล้วก็ความรู้ความสามารถเนี่ยควบคู่กันไปท่านก็เลยถามไปว่าเรื่องของความอาวุโสเนี่ยท่านนายกว่ายังไงแต่ท่านก็บอกว่านายกเนี่ยชี้แจงออกมาค่อนข้างกระจ่างแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าท่านนายกชี้แจงว่ายังไง คุณผู้ชมย้อนกลับไปที่พลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถค่ะอดีตผู้บังคับการกองปราบกันหน่อย ดิฉันก็ให้ท่านวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงว่าวันนี้แม้ว่าจะได้ชื่อผบตรคนที่สิบสี่แล้วเนี่ยค่ะแต่ว่าศึก ความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงชะตากรรมของบิ๊กโจ๊กแคนดิเดตที่อกหักไปวันนี้จะเป็นอย่างไรลองไปฟังท่านวิเคราะห์ดูค่ะ ความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจารย์มองว่าตอนนี้มันยังมีอยู่ไหมคะ
เออก็คงมีผลกระทบแน่ เพราะว่าถ้าคาดเดาได้ว่ารองโจ๊กอาจจะถูกย้าย
อืม
นะครับ ถ้า อยู่ที่ตัวผบ.ว่าจะ รักษาความสงบ <laughs> ภายในคลื่นใต้น้ำเนี่ยได้มากขนาดไหน
อืม
อยู่ที่ผบ.คนใหม่เนี่ย จะจะทำอย่างไร
อืม
กับวิกฤตแบบนี้ครับ
มันมีไหมคะความขัดแย้งในวงการตำรวจเนี่ย
มีฮะ มีก็มีทุกสมัยอ่ะสมัยก่อนยิ่งเลื่อยขากันยิ่งกว่านี้อีก
อืม นี่ท่านเล่าให้ฟังนะว่าความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละท่านเล่าให้ฟังด้วยแต่ว่าวันนี้เวลาไม่พอนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันวันนี้ดิฉันได้มีการแอบกระซิบถามท่านกตรอย่างน้อยสองท่านนะคะว่า วันนี้ในที่ประชุมเนี่ยมีการหยิบเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยขึ้นมาพูดคุยขึ้นมาถกกันในวงประชุมกตรด้วยหรือเปล่า ปรากฏว่าคำตอบที่เราได้รับมาก็คือมีการพูดคุยถึงท่านบิ๊กโจ๊กนะคะแต่เป็นการพูดคุยในเรื่องของผลงานคุณงามความดีนะคะในฐานะแคนดิเดตผบตรแต่ว่าไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องของคดีความเรื่องของการตรวจค้นบ้านเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงตรงนี้นะคะ แต่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามกันเพราะว่าล่าสุดค่ะบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงเปิดใจพร้อมกับลูกน้องคนสนิททั้งแปดคนที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้นะรวมถึงมีการบอกด้วยนะคะบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวรอบิ๊กเซอร์ไพรส์นะจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย